กากสัตว์สู้กูไม่ได้ไอ้ฮานะคะ อันนี้นางเอกไม่ได้พูดเองค่ะ อันนี้ดิฉันอินเกิน เป็นอนิเมะจีน สาม ดี ที่ภาพสวยชิบหายสวยโคตรๆนะอลังการงานสร้างมาก คือต่อให้จะเป็นเน็ตหมด หรือว่าแบบเผลอแคปส่วนไหนมา ก็จะได้ฉากสวยๆมา คือแบบงานภาพมึงอลังการมาก แล้วนางเอกก็สวยกินคนมากบอกเลยนะคะ คราสมายาหวนสู่สังหารเรื่องนี้เราดูในแอป youku นะคะ แล้วก็ทีแรกเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะเป็นสมาชิกเขานะคะ คิดว่าโอเคดูตอนแรกไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดชอบสนุกก็ค่อยไปเป็นสมาชิก พอดูจบตอนแรกไปเท่านั้นแหละ มาเลย <laughs> กูสมัครเลยเสียเงินอีกแล้วกู เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวพล็อตแก้แค้นนะคะ แล้วก็มีนางเอกเป็นตัวดำเนินเรื่อง ซึ่งนานๆทีจะได้เห็นตัวละครหญิงดำเนินเรื่องหลักอะนะ แล้ว อี พี แรกเนี่ยเขาจะเล่าก่อนว่าเออมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนาะทำไมนางเอกถึงแค้น พอ อี พี สอง มาปุ๊บนางแก้แค้นเลยค่ะ ไม่ต้องไปอารัมภบทหาพวกหาแก๊งอะไรให้เสียเวลากูบุกเลย เล่าเรื่องย่อก่อนนะคะ คือนางเอกเนี่ยเป็นรองประมุขของสำนักหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นสำนักของพ่อนางนั่นแหละ แล้วนางก็แบบเออมีวรยุทธ์ที่สูงพอสมควรนะอยู่ขั้นหยวนอิง เพราะว่าขนาดผัวนางที่จะแต่งงานกันด้วยยังอยู่ขั้นจินตันขั้นต้นอยู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นผัวแต่งเข้าด้วย จริงๆในบรรดาศิษย์น้องก็ไม่ค่อยชอบผัวคนนี้สักเท่าไหร่เพราะมันกากเกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านางเอกก็ไม่เป็นไรก็ฉันรักเขาอะไรก็จะแต่งงานกัน ทีนี้ก็เสียดายแต่ว่าพ่อเนี่ยปิดด่านฝึกวิชาอยู่มางานแต่งไม่ได้ ทีนี้อีศิษย์น้องหญิงก็เลยเอากำไลมาให้นางใส่กำไลเนี่ยสวยมากเลยพี่ใส่เข้าพิธีไปเนาะนู่นนี่ ในพิธีก็จะเชิญสำนักอื่นๆนะคะ มาร่วมพิธีนางเอกก็โอเคกำลังร่วมพิธีเจาะลงเจาะเลือดอะไรกันไป สักพักพลังมารเผยในตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่เคยฝึกเคล็ดวิชามารมาก่อนนะ ทุกคนก็แบบสาปเลยว่าเฮ้ยมึงฝึกวิชามารไม่โอเค พวกเราต้องกำจัดนางมารนี่อะไรเงี้ยนางเอกก็ปฏิเสธใหญ่เลยคือแบบไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้น แล้วนางก็เริ่มเอะใจแล้วนะว่ามันเป็นกับกำไลที่อีศิษย์น้องหญิงให้นั่นแหละคือศิษย์น้องหญิงอะทรยศนางอะอีนี่อีแรกแล้วนะอีนกตัวดี แล้วนางก็มองไปทางสองพี่น้องจากสำนักปราบมารนะคะ ซึ่งก็น่าจะไม่ค่อยกินเส้นกันตั้งแต่แรกแล้วล่ะก็เห็นแล้วว่าอีสองคนเนี้ยก็ดูจะมาเป็นคนสอดมือเป็นคนสร้างเรื่องกุเรื่องว่านางอะใช้เคล็ดวิชามารคืออีพวกนี้ต้องรู้เรื่องอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเพิ่มมาแล้วเป็นสามคนแล้วนะที่ต้องแก้แค้นทีนี้ในระหว่างที่แบบชุลมุนวุ่นวายกันอยู่พวกศิษย์น้องก็มาปกป้องนางเอกนะคะ แล้วไอ้หนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักตัวเองเนี่ยก็เหมือนจะรู้เห็นเป็นใจกับการใส่ร้ายครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เลยกำจัดพวกศิษย์น้องทั้งหมด และอันเนี้ยก็คือเป็นคนที่สี่นะคะที่หมายหัวไว้และแบ็คลิสต์แก้แค้นแน่นอนแล้วทีนี้เนี่ยผัวนางเอกก็มาช่วยก่อน แล้วก็ให้นางเอกเนี่ยไปดูที่ทางพ่อนะคะ ว่าพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ สบายดีหรือเปล่ายังอยู่ดีไหมนางเอกก็โอเคได้ได้ฝากทางนี้ด้วยเดี๋ยวฉันไปดูพ่อก่อน พอไปดูพ่อปุ๊บคิดนะคะ ไม่ใช่แค่พ่อคิดอย่างเดียวคิดล้างตระกูลเลยนะคะ คือแบบพวกศิษย์พี่ศิษย์น้องเนี่ยคิดเรียบนางเอกก็แค้นแล้วนะคะว่าทำไมมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่อย่างเงี้ยแล้วนางก็ได้รู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ของนางเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ทรยศนางเหมือนกันอ่ะมาและห้าคนแล้วนางเอกก็ตายยากพอสมควรนะ ตั้งแต่ในตรงงานแต่งอ่ะเขาก็รุมสกรรมนางกันเต็มที่แล้วนะพอนางไม่ดูทางพ่อเขาก็ตามมารุมสกรรมนางอีกนางก็หนีไปได้อีกพอหนีไปได้อีกอีพวกนี้ก็ตามมารุม